Mit den panierten Früchten obendrauf entsteht eine absolute Kalorienbombe. Unser Platz 6 der beliebtesten europäischen Torten.
Und es wird noch leckerer.
มาร์ติน what is this ฮะ มาร์ตินนี่อะไรเนี่ย ฮะบอกมาสิอะไรเนี่ย เนี่ยมาร์ตินดูนะ เนี่ยอะไรเนี่ย เอา ทำไงก่อน ทุจ้าก่อน เนี่ยเรียกว่าอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรโกโก้
โกโก้
โกโก้
โปโป
โปโป
นี่โกโก้
อันเนี้ย ทำไงก่อนไม่เอาละเอาไม่เอา
โปโป โปโป
ไม่เอา
เนเมน
นี่เรียกว่าอะไรเนี่ย
โปโป
เขาเรียกว่าอะไรลูก
ทำไมก็
ทำไงก่อนอะไม่เอาแล้วอะ